ลูกทุ่งขวัญใจแรงงาน ตัวจริง เสียงจริง ไมค์ ภิรมย์พร เปิดบ้านให้ตีท้ายครัวเข้าดูทุกซอกมุม กับบทบาทใหม่ นักธุรกิจบ้านนามูลค่าร้อยล้าน ที่ส่งเสียลูกสาวจบนอกทั้งสาม พอนอแต่พี่ไมค์ยังยึดคอนเซปต์อยู่ง่าย กินง่าย ติดดินพอเพียง ไม่หรูหรา ไฮโซใดใดเลย ชนิดที่ว่านอนโซฟารับแขกแทนเตียงนุ่มๆจนชินแทบทุกคืน ขณะที่น้องนิวลูกสาวคนเล็กขอร่วมเมาท์และโชว์ลูกคอพร้อมพ่อไมค์ ยังมีแขกรับเชิญลูกทุ่ง แซค ชุมแพกับข้าวทิพย์ ธิดาดิน ที่ยึดพี่ไมค์เป็นตัวอย่างดำเนินชีวิตในวงการ และขอทดสอบเมนูเด็ดส้มตำปลาร้ากับพี่ไมค์ ปูเสื่อหม่ำกันปากประตูบ้านรอยอดูตีท้ายครัว อาทิตย์ สิบเจ็ด ก.ค. นี้ทางช่อง สาม วงเล็บ สามสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นขนลุกข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง